คู่รักคู่แค้น อี พี ที่ยี่สิบ ตอนตามตื้อ หมอเคาะประตูเรียกฤทธิ์ที่ก่อนหน้านี้เข้ามาหลบอยู่ในห้อง แต่ไม่นานนักประตูก็ค่อยๆเปิดออกอย่างเชื่องช้า และปรากฏชายร่างบางที่ยืนก้มหน้าเศร้าอยู่หน้าประตู เขากลับไปแล้วเหรอครับ คำแรกที่ฤทธิ์ถามทันทีที่เห็นหน้าหมอ คงไปแล้วล่ะครับ คุณสบายใจได้ สีหน้าหมอดูหมองลง เขารู้ว่าฤทธิ์ยังรักนนท์อยู่ ดูท่าเขาคงไม่มีสิทธิ์ที่จะได้ใจฤทธิ์ซะแล้ว ฤทธิ์ยิ้มอ่อนๆให้หมอ แต่สีหน้าบ่งบอกว่าเสียใจนิดๆที่นนท์กลับไปแล้ว ในช่วงเวลานั้นความคิดในหัวฤทธิ์ก็ผุดขึ้นมามากมาย ไปแล้วงั้นเหรอ จะมาตามเรากลับไม่ใช่หรือไง ทำไมถึงกลับคนเดียวเฉยเลย อุตส่าห์มาง้อทั้งที จะง้ออีก หน่อยก็ไม่ได้ แต่เป็นแบบนี้ก็ดีแล้ว อย่าเพิ่งใจอ่อนสิฤทธิ์ เขาทำเราเจ็บมากนะ ฤทธิ์ได้แต่คิด พลางหันหลังเดินกลับเข้าห้อง พร้อมกับมือที่ดึงประตูให้ปิดช้าๆ โดยลืมสนใจหมอ นี่ฤทธิ์กำลังหวังอะไรอยู่กันแน่ แบบนี้ใจแข็งไม่จริงนี่นา แต่ก็เข้าใจได้นะว่าทำใจลำบาก ตลอดระยะเวลาที่ฤทธิ์อยู่ที่ไร่องุ่น เขาหวังตลอดว่าอยากให้นนท์มาตามง้อ แต่หลายเดือนที่ผ่านมานนท์กลับไม่เคยมาตามง้อเขาเลย ทำให้เขาคิดว่าควรตัดใจจากนนท์ให้ได้จริงๆเสียที แต่จู่ๆพอนนท์ปรากฏตัวขึ้น แน่นอนว่าต้องทำใจลำบาก เพราะในใจฤทธิ์ไม่เคยมีใครเลยนอกจากนนท์ แถมยังหวังมาตลอดว่าอยากให้นนท์มาตามง้อ หมอที่ยืนอยู่หน้าห้องกำลังจะบอกลาและขอตัวกลับ ก็กลายเป็นว่าคุยอยู่กับอากาศ เออ ถ้ายังไง ผมขอกลับก่อนนะครับ หมอพูดคนเดียว พร้อมกับประตูที่ปิดใส่หน้าเขาเบาๆ ฤทธิ์ไม่ได้ยินเสียงหมอ เพราะกำลังคิดเรื่องอื่นอยู่ อืม งั้น ผมกลับเลยก็แล้วกัน ดูแลตัวเองด้วยนะครับ พูดจบ หมอก็ทำหน้าเศร้าก่อนจะเดินออกไปแบบซึมๆ ที่กรุงเทพ ณ บ้านของนนท์ หลังจากกลับมาถึงบ้าน นนท์ก็ขังตัวเองอีกครั้ง แต่ครั้งนี้เขาฟูมฟายหนักมากกว่าเดิม ป้าพาครับผมได้ข่าวว่าไอ้นนท์มันกลับมาแล้ว ภูถามป้าพาทันทีที่มาถึง หลังจากที่นนท์กลับมาฤทธิ์ก็โทรไปหาวุฒิเพื่อถามว่านนท์รู้ได้ยังไงว่าเขาอยู่ที่ไหน เพราะฤทธิ์มั่นใจว่านนท์ไม่มีทางตามหาเขาเจอเองแน่นอน ทางที่มาทั้งยากและลำบาก หากคนที่ไม่รู้ทางอาจหลงได้ฤทธิ์จึงมั่นใจว่าต้องมีคนบอกที่อยู่ของเขาให้นนท์รู้ไม่อย่างนั้นนนท์คงมาไม่ถูก วุฒิยอมรับกับฤทธิ์ไป ว่าเป็นเขาเองที่บอกนนท์ว่าฤทธิ์อยู่ที่ไหน และหลังจากคุยกันเสร็จวุฒิก็รีบโทรมาบอกภูทันทีว่านนท์กลับมาแล้ว พร้อมกับเล่าเหตุการณ์ที่ไร่องุ่นให้ภูฟัง ภูจึงรีบมาหานนท์ที่บ้านทันที ใช่ค่ะ แต่ว่าพอมาถึงก็ขังตัวเองอยู่แต่ในห้องไม่ยอมออกมาเลยค่ะ ป้าพาเห็นภูดูร้อนรนเธอก็เลยตกใจไปด้วย ถ้างั้นตอนนี้มันก็อยู่ในห้องใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ งั้นผมขอขึ้นไปหามันหน่อย ภูพูดพลางก้าวขาเดิน ไม่มีประโยชน์หรอกค่ะ คุณนนท์แกล็อกประตูและไม่ยอมเปิดให้ด้วยค่ะก่อนหน้านี้ป้าเองก็เคาะเรียกอยู่นานเหมือนกัน ภูฟังที่ป้าพาพูดบอกเขาใช้ความคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะเอ่ยถามป้าพา ป้าพอจะมีกุญแจสำรองห้องไอ้นนท์ไหมครับ มีค่ะ คุณภูจะเอาหรอคะ เอาครับ ภูยกยิ้ม ป้าพารีบไปนำกุญแจสำรองมาให้ภู ภูไขเข้ามาในห้องเขากำลังจะอ้าปากพูดกับนนท์แต่กลับไม่เห็นนนท์อยู่ในห้อง ป้าพาแล้วไหนไอ้นนท์ล่ะป้า ภูถามป้าพาด้วยความกังวลก็ไหนบอกว่าอยู่แต่ในห้องแล้วทำไมถึงไม่เห็นคน และในแวบหนึ่งภูก็คิดกังวลหนัก กลัวว่านนท์จะทำอะไรไม่คิดหากนนท์คิดสั้นขึ้นมาจะเกิดอะไรขึ้น ภูและป้าพาหันมองหน้ากันอย่างกับว่าทั้งคู่รู้ความคิดของอีกคนผ่านทางสายตานั้น ทั้งคู่จึงตกใจ มากแม้จะไม่ได้พูดอะไรออกมาก็ตาม คุณนนท์ของป้าอยู่ไหนคะ ส่งเสียงหาป้าหน่อยค่ะคุณนนท์คะ ป้าพาเดินเข้าไปหาทุกซอกทุกมุมในห้องเธอตะโกนเรียกหาเจ้าของห้องแต่กลับไร้เสียงตอบกลับใดๆไอ้นนท์มึงอยู่ไหนวะอยู่ในห้องน้ำหรือเปล่า ภูช่วยเดินตามหาอีกแรง ทั้งคู่ช่วยกันหานนท์จนภูไปเจอนนท์อยู่ในห้องน้ำด้วยสภาพที่นนท์นั่งเมาพิงกำแพงพร้อมกับเปิดน้ำจากฝักบัวให้ไหลใส่ตัวเอง นนท์รู้และได้ยินเสียงทุกคนแต่เขากลับนิ่งเงียบไม่ยอมขานรับ ตอนนี้ในสมองเขากำลังคิดถึงแต่ฤทธิ์ร่างกายของเขาไร้เรี่ยวแรงไม่มีแม้แต่อารมณ์จะคุยกับใคร ไอ้นนท์นี่มึงกำลังทำบ้าอะไรอยู่วะ ภูไม่ชอบเลยที่เห็นเพื่อนเป็นแบบนี้เขารีบเดินเข้าไปหวังจะปิดน้ำและพานนท์ออกมาแต่ก็ต้องชะงักเมื่อนนท์โวยวายใส่ อย่ามายุ่ง ออกไปให้หมดกูอยากอยู่คนเดียว นนท์พูดลิ้นรัวเขาตะโกนแหกปากจนดังลั่นก่อนจะร้องไห้ต่อ <laughs> มึงควรจะไปตามง้อฤทธิ์ไม่ใช่เหรอทำไมมึงยังมานั่งเมาอยู่แบบนี้ ภูพยายามที่จะเตือนสตินนท์ ตามง้ออะไรล่ะเขาไม่เอากูแล้ว นนท์รู้สึกหมดอาลัยตายอยาก เขาไม่อยากทำอะไรอีกต่อไปแล้วในตอนนี้ มึงรู้ได้ไง ภูคิดว่านนท์ต้องเข้าใจผิดเรื่องหมอแน่นอนเพราะอุ๊ดเพิ่งจะเล่าให้ฟังก่อนที่ภูจะมาหานนท์ กูก็ง้อฤทธิ์ไปแล้วแต่ว่าฤทธิ์ไม่สนใจกูเลย แค่นี้มึงก็ยอมแพ้แล้วเหรอวะ กูไม่ได้ยอมแพ้แต่เขาไม่เอากูแล้วจริงๆฤทธิ์มีแฟนใหม่ไปแล้ว มึงว่าไงนะ <laughs> ไอ้โง่นี่มึงจะโง่ไปถึงไหนเนี่ยฟงแฟนอะไรกันทุกครั้งที่กูไปก็ไม่เห็นว่าฤทธิ์จะมีใครเลยนี่ นี่มึงจะขำทำไมกูพูดจริงนะ ฤทธิ์บอกว่าไอ้หมอบ้านั่นคือสามีใหม่ นนท์กำหมัดแน่นทันทีที่พูดถึงหมอ ในสมองก็คิดเห็นแต่หน้าฤทธิ์ตอนที่ฤทธิ์บอกว่าหมอคือสามีใหม่ พอคิดแบบนั้นแล้วก็รู้สึกเจ็บจี๊ดที่ใจเขารู้สึกเหมือนตัวเองกำลังจะตายใจมันหวิววิวเสียวเสียวแปลกๆทำไมมันทรมานจัง กูว่ามึงควรพยายามให้มากกว่านี้นะไอ้นนท์ ไอ้ฤทธิ์ทนกับคนอย่างมึงมาตั้งกี่ปีแต่มึงแค่วันเดียวก็จอดละ มึงเคยได้ยินไหมว่าตื้อเท่านั้นที่ครองโลกอ่ะตื้อเข้าไว้สิวะอย่ายอมแพ้ถ้าฤทธิ์ยังรักมึงอยู่เดี๋ยวฤทธิ์ก็ใจอ่อนเองแหละเชื่อกูดิ ภูรู้ว่าที่ฤทธิ์บอกว่าหมอคือสามีนั้นฤทธิ์น่าจะโกหกเพราะอยากให้นนท์ไปไกลๆเขาจึงพยายามจะพูดให้นนท์ฮึดสู้เข้าไว้อย่ายอมแพ้ ใช่แล้ว ตื้อเท่านั้นที่ครองโลก จู่ๆนนท์ก็เข้าใจอะไรง่ายๆขึ้นมาซะงั้น ฮะ นี่มึงเข้าใจแล้วเหรอ เออเข้าใจก็ดีแล้วงั้นมึงก็รีบไปตามง้อไอ้ฤทธิ์เดี๋ยวนี้เลย ก่อนที่ไอ้หมอนั่นจะเอาฤทธิ์ไปครองจริงๆภูพูดแบบงงๆที่อยู่ๆนนท์ก็เข้าใจง่ายแบบนั้น แต่ภูก็ย้ำเรื่องหมอเพื่อให้นนท์รู้สึกกระตือรือร้นขึ้นมา ขอบใจนะเพื่อนที่เตือนกู พูดจบ นนท์ก็กอดคอภูแน่น ไอ้เชี่ยนนท์เดี๋ยวตัวกูเปียก ภูพูดพลางผลักนนท์ออกจากตัว นนท์รีบเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนจะออกไปหาฤทธิ์ที่ไร่องุ่นอีกครั้ง ฤทธิ์เดินประคองท้องโตของตัวเอง ดูคนงานในไร่ วันนี้ฤทธิ์ดูเหนื่อยมาก ท่าทางไม่ค่อยมีแรงเดิน มือข้างหนึ่งไขว้หลังจับเอว ดูท่าน่าจะปวดหลังด้วย แต่ในขณะที่เดินเดินอยู่ ฤทธิ์ก็ดันพลาดลื่น ร่างบางที่ท้องโตเกือบแปดเดือนกำลังหงายหลังล้ม แต่ทว่าร่างของตนกลับล้มลงไปบนแขนแกร่งของใครคนหนึ่ง พร้อมกับเสียงที่คุ้นเคยดังข้างหู ฤทธิ์ระวัง ฤทธิ์ตกใจที่ตัวเองจะล้ม แต่ก็ต้องตกใจเพิ่มขึ้นไปอีก เมื่อรู้ว่าคนที่กำลังกอดเขาเอาไว้อยู่ในตอนนี้คือนนท์ ทำไมถึงออกมาเดินแบบนี้ แกท้องโตมากแล้วนะ ทำไมไม่พักล่ะ นนท์พูดด้วยความเป็นห่วง แต่ฤทธิ์กลับแสดงท่าทีไม่ดีใส่ ก็กลับไปแล้วไม่ใช่เหรอ แล้วทำไมยังอยู่ที่นี่อีก ฤทธิ์พูดเสียงแข็ง มาหาเมียตัวเองไม่ได้หรือไง ฤทธิ์เงียบไป เขาไม่ได้ตอบอะไรนนท์ นั่นทำให้นนท์สงสัยจึงพูดต่อ ทำไมเงียบล่ะ ไม่อยากคุยด้วย งั้นก็ไม่ต้องคุย พูดจบ นนท์ก็อุ้มฤทธิ์ขึ้นมาในท่าเจ้าสาว ฤทธิ์ตกใจที่จู่ๆนนท์ก็ทำแบบนั้น สองมือก็รีบคว้ากอดคอแกร่งโดยพลัน อือหือ ตัวหนักขึ้นเยอะเลยนั่นเนี่ย นนท์ทำหน้าเบ้ว่าฤทธิ์ตัวหนัก จะไม่ให้หนักขึ้นได้ยังไง ท้องจะแปดเดือนอยู่แล้วนะ เฮ้ยนี่ ทำบ้าอะไรเนี่ย วางฉันลงนะ ฤทธิ์รีบว่านนท์ทันทีที่นนท์อุ้มเขาขึ้น สองมือก็เกาะคอนนท์แน่น เพราะกลัวตก ไม่ นนท์ตอบพลางยิ้มให้คนในอ้อมแขน วางฉันลงเดี๋ยวนี้ ฤทธิ์ทำเสียงดุ แต่นนท์กลับดื้อกว่าที่เขาคิด ไม่ ฉันไม่วาง ก็บอกว่าให้วางฉันลงไง ฤทธิ์เริ่มจะอารมณ์เสีย แต่นนท์ก็ไม่ได้สนใจ ไหนบอกว่าไม่อยากคุยกับฉันไง แต่ที่เห็นนี่มันไม่ใช่เลยนะ แกอยากคุยกับฉัน แต่ทำเป็นปากแข็งใช่ไหมล่ะ นนท์พูดแหย่แกล้งฤทธิ์ หากนนท์ไม่อุ้มฤทธิ์อยู่แบบนี้ ฤทธิ์ก็คงจะไม่ยอมพูดด้วยแน่นอน นี่ ไอ้บ้าเอ้ย มือบางทุบหลังดังตับ โอ๊ย นนท์ร้องออกมาทำให้ฤทธิ์ชะงัก จนยกมือที่กำลังจะตีนนท์อีกทีค้างเอาไว้ นนท์ยังคงดื้อฤทธิ์เองก็ทำอะไรไม่ได้ นอกจากจะยอมให้นนท์อุ้ม ก็โดนอุ้มไปแล้วนี่เนาะ ยอมไม่ยอมก็ไม่น่าจะเกี่ยวละ นนท์อุ้มฤทธิ์เดินไปเรื่อยๆ จนมาถึงทางออกจากไร่ แกพักอยู่ที่ไหน ฤทธิ์ทำเมินเขาไม่ยอมตอบ ฉันถามว่าแกพักอยู่ที่ไหน นนท์ทำเสียงดุ ไม่บอก ฤทธิ์ไม่ยอมบอก ดูซิว่านนท์จะอดทนอุ้มเขาไปได้นานถึงไหน บอกมาฉันอุ้มแกแบบนี้นานๆไม่ได้นะ อุ้มไม่ได้ก็วางฉันลงสิ ไม่อะบอกมาก่อนว่าพักอยู่ที่ไหนถ้าไม่บอกก็ไม่วาง ต่อให้บอกนายก็ไม่วางฉันลงอยู่ดี ฤทธิ์รู้ทัน นิสัยของนนท์จะมีใครรู้ดีไปกว่าฤทธิ์อีก เธอรู้อยู่แล้วว่าฉันจะทำแบบนั้น งั้นก็บอกมาสิว่าพักอยู่ที่ไหน ไม่อยากอุ้มดีนักงั้นก็อุ้มแบบนี้ไปเลยทั้งวันดูสิว่าจะทนได้นานแค่ไหน ฤทธิ์หมั่นไส้นนท์เขาอยากจะแกล้งนนท์สักหน่อย แกอย่ามาท้าฉันนะฤทธิ์ฉันไม่ได้ท้าสักหน่อย ฤทธิ์เบ้ปากใส่ ในขณะที่กำลังเถียงกันอยู่นนท์ที่เดินมาเรื่อยๆก็เจอคนงานในไร่คนหนึ่งพอดี ลุงครับพอดีว่าผมเพิ่งมาที่นี่ก็เลยจำทางกลับบ้านพักไม่ได้อะครับ ไม่ทราบว่าไปทางไหนเหรอลุง นนท์หลอกถามลุงคนงาน นนท์นิสัยไม่ดีเลยจริงๆลุงมองฤทธิ์ที่ตอนนี้ถูกนนท์อุ้มอยู่เขาเกาะคอนนท์แน่นเพราะกลัวตก ลุงก็นึกสงสัยว่าทำไมไม่ถามคนที่ตนอุ้มอยู่แต่กลับมาถามแก ฤทธิ์ก็ทำหน้าทำตาทำปากมุบมิบ เพื่อบอกให้ลุงแกรู้ว่าห้ามบอกที่พักให้นนท์รู้เด็ดขาดแต่ลุงแกก็ไม่เข้าใจถึงสิ่งที่ฤทธิ์จะสื่อ ลุงจึงชี้นิ้วบอกทางไปซะงั้น นู่นไงบ้านพักหลังคาสีเขียวๆนั่นแหละพ่อหนุ่ม นนท์ยกยิ้มพร้อมกับขอบคุณลุง ขอบคุณนะครับลุง นนท์หันมองหน้าฤทธิ์ก่อนจะฉีกยิ้มอย่างเจ้าเล่ห์ ฤทธิ์จือปากพลางถลึงตาใส่พร้อมกับนนท์ที่กำลังเดินไป อยากจะฆ่าลุงทิ้งซะจริงดันบอกนนท์จนได้ว่าฤทธิ์พักอยู่ที่ไหนส่วนนนท์เองก็เจ้าเล่ห์นัก ที่ไปหลอกถามลุงแบบนั้น แต่ก็ถือว่าคุ้มอยู่ นนท์เดินมาถึงบ้านพักของฤทธิ์เขาค่อยๆวางฤทธิ์ลงบนโต๊ะหินอ่อนหน้าบ้านอย่างเบามือ เป็นไงบ้างเหนื่อยใช่ไหม นนท์ถามแบบนั้นเพราะเห็นว่าฤทธิ์หายใจเหมือนหอบเหนื่อยทั้งๆที่เมื่อกี้ก็อุ้มมาแท้ๆแต่ทำไมฤทธิ์ถึงได้ดูเหนื่อยนัก ฉันไม่เป็นไรก็แค่รู้สึกเหนื่อยๆแต่ที่เป็นอยู่นี่ก็ปกติดีนายกลับไปได้ละ ฤทธิ์ยังมีท่าทีที่ไม่สนใจนนท์และยังคงเอาแต่จะไล่นนท์ไปให้ไกล อย่าเพิ่งไล่ฉันสิฉันเพิ่งจะมาเองนะ ฤทธิ์ไม่สนใจว่านนท์จะพูดอะไรต่อเขาลุกเดินขึ้นบันไดหนีนนท์ไป นนท์ได้แต่ยืนมองตามหลังบางจนหายลับเข้าไปในบ้าน ในเมื่อนนท์เลือกที่จะไปตั้งแต่เมื่อวาน แล้วทำไมถึงคิดกลับมาอีก นั่นเป็นความสงสัยที่อยู่ในใจฤทธิ์ แต่ในเมื่อตอนนี้นนท์กลับมาแล้ว ครั้งนี้ฤทธิ์จะไม่ยอมให้นนท์เข้าใกล้แบบเมื่อกี้อีก เป็นอันขาด และจะไม่ยอมใจอ่อนให้นนท์แน่นอน ฤทธิ์ตั้งใจเอาไว้ว่าจะต้องทำแบบนั้น ร่างบางนั่งมองตัวเองอยู่หน้ากระจกภายในห้องนอนของตน เขากำมือแน่น บ่งบอกให้รู้ว่าเขาตั้งใจว่าจะใจแข็งให้ได้ แม้ว่ามันจะยากที่จะทำแบบนั้นก็ตาม แต่ด้วยความเพลียทำให้วันนี้ฤทธิ์หลับไปตั้งแต่หัวค่ำ และเช้าของอีกวัน นนท์ก็เตรียมอาหารไว้ให้ฤทธิ์ทาน โดยอาหารมื้อนี้มีแพรว ลูกสาวของป้าแหวนกับลุงสมชายคอยช่วยสอนทำ ในโรงอาหาร ป้าแหวนยืนมองนนท์ที่กำลังจัดเตรียมวางแก้ววางชามช้อน เธอยิ้มอย่างรู้สึกชอบนนท์ ดูท่าเธอคงจะเอ็นดูนนท์เหมือนกับที่เอ็นดูฤทธิ์ ฤทธิ์ปวดหลังจึงเดินเอามือกดหลังเข้ามาในครัว เขาเห็นป้าแหวนยืนยิ้มอยู่ตามลำพัง จึงมองและยิ้มตามป้าแหวน ก่อนจะนึกสงสัยว่าป้าแหวนยิ้มอะไร ทำให้ต้องหันไปมองตามที่ป้าแหวนมองอยู่ เขาสีหน้าเปลี่ยนทันทีที่เห็นว่านนท์ยังอยู่ นึกว่าจะกลับไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วเสียอีก อ้าวฤทธิ์ตื่นแล้วเหรอ นนท์ถามทันทีที่หันมาเห็นฤทธิ์ยืนอยู่ แต่ฤทธิ์กลับเมินหน้าหนี ไม่ยอมคุยด้วย นนท์หน้าจ๋อยไปเมื่อฤทธิ์ไม่สนใจ แต่เขาก็ยังคงพยายามที่จะยิ้มออกมา และเดินเข้ามาหาฤทธิ์พลางยกมือจะจับแขนฤทธิ์เพื่อประคองให้เดิน ให้ฉันพาแกไปนั่งนะ ฤทธิ์เงียบพร้อมกับชิงเดินหนีนนท์ไป ก่อนที่มือนนท์จะแตะถึงแขน นนท์มองค้างที่มือตัวเองที่กำลังจะแตะโดนแขนฤทธิ์อยู่แล้วเชียว แต่ก็พลาด นนท์คิดในใจว่าไม่เป็นไร ทำดีให้ฤทธิ์เห็นต่อไป เดี๋ยวฤทธิ์ก็ต้องใจอ่อนลงสักวันจนได้ นนท์ยกยิ้มสู้ก่อนจะรีบวิ่งมาจับเก้าอี้ตัวที่ฤทธิ์กำลังยกมือจับ เลื่อนให้ฤทธิ์นั่ง ฤทธิ์ผละมือออกจากเก้าอี้ตัวนั้นก่อนจะเดินไปนั่งที่เก้าอี้อีกตัว นนท์พลาดอีกแล้ว หลังจากมื้อเช้าผ่านไปได้ไม่นาน ฤทธิ์ก็เตรียมที่จะเดินลงไปในไร่เพื่อไปตรวจดูงาน นนท์มองฤทธิ์ที่เดินลงไร่องุ่นไปอยู่ไกลๆ เขาเห็นฤทธิ์ถือแฟ้มใบงานพร้อมปากกาลงไปด้วย นนท์คิดเรื่องที่ได้คุยกับป้าแหวนและลุงสมไปเมื่อคืน ตอนที่ฤทธิ์หลับไปก่อนตั้งแต่ตอนหัวค่ำ ลุงสมชายบอกว่าฤทธิ์ดื้อไม่ยอมอยู่เฉยๆ ทำงานทุกวันทั้งๆที่หมอเองก็บอกว่าร่างกายฤทธิ์ไม่ค่อยจะแข็งแรง ต้องพักผ่อนให้มากๆ เดินทำงานมาหลายเดือนแล้ว นั่งพักและตรวจงานอยู่ที่ออฟฟิศบ้างก็ได้ แต่ฤทธิ์ก็ไม่ฟัง ป้าแหวนแทรกขึ้นว่าที่ฤทธิ์อยู่เฉยๆไม่ได้ เพราะว่าพอเวลาฤทธิ์ว่าง ฤทธิ์ก็ชอบนั่งร้องไห้ ป้าแหวนรู้ว่าฤทธิ์รักและคิดถึงนนท์มากแค่ไหน ที่ฤทธิ์ร้องไห้อยู่ทุกวันก็เพราะคิดถึงนนท์ เรื่องนี้ใครๆก็มองออก นนท์ได้รับรู้ถึงสิ่งที่ควรได้รู้ เขาตั้งใจว่าต่อแต่นี้ไป ไม่ว่าฤทธิ์จะเมินและผลักไสเขาสักแค่ไหน เขาก็จะไม่มีวันยอมแพ้ และจะตามง้อจนกว่าฤทธิ์จะยอมใจอ่อนให้ได้ นนท์วิ่งตามฤทธิ์ไป พอใกล้ถึงเขาก็ชะลอความเร็วลง และเดินตามไปห่างๆ ฤทธิ์รับรู้ได้ว่านนท์เดินตามอยู่ด้านหลัง แต่เขาก็ทำเป็นเฉยไม่สนใจ และเดินตรวจงานต่อไป ทั้งคู่ใช้เวลาเดินอยู่อย่างนั้นนานเกือบชั่วโมง ในระยะเวลานั้น ที่พอฤทธิ์เดินเหมือนจะสะดุดล้ม นนท์ก็จะรีบเข้าไปพยุงทันที แต่เมื่อฤทธิ์หันมามองหน้านนท์ นนท์ก็ต้องปล่อย และถอยออกห่างจากฤทธิ์ ในเวลาเกือบชั่วโมงนั้น พวกเขาไม่ได้พูดอะไรกัน ใช้เพียงแค่สายตากับการกระทำในการสื่อสารกันเพียงเท่านั้น สองวันผ่านไป นนท์ยังคอยเอาแต่เดินตามฤทธิ์ต้อยๆ ไม่ห่างไปไหน แม้ว่าพวกเขาจะไม่ได้คุยกันเลยสักคำ แต่นนท์ก็ยังรู้สึกดีที่ได้เห็นหน้าฤทธิ์ทุกวัน อย่างน้อยก็ดีกว่าฤทธิ์ไล่ให้เขากลับไป กลางดึกคืนหนึ่ง อืม ปวดอีกแล้ว โอ้ย เจ็บชะมัดเลย ฤทธิ์ปวดที่น่องแทบจะทุกคืน แต่ก็ทำได้เพียงลุกขึ้นมานั่ง และบีบนวดไปเบาๆ บางครั้งมันปวดมาก จนต้องนอนตัวงอ พลางเอามือบีบไปเพื่อบรรเทา อาการตะคริวที่น่องนั้นมันจะปวดมากจนเดินไม่ได้ ทำให้ฤทธิ์ลุกไปทำน้ำอุ่นมาประคบให้ตัวเอง ตามที่หมอเคยบอกไว้ไม่ไหว ฤทธิ์มักจะปวดแบบนี้ตอนกลางดึก ทำให้ไม่กล้าเรียกใครเพราะเกรงใจ จึงทำได้แค่บ่นปวดไปจนกว่ามันจะหาย และคืนนี้ก็เช่นกัน ฤทธิ์ปวดจนน้ำตาไหล ทำได้แค่ส่งเสียงร้องคร่ำครวญไปจนกว่ามันจะหาย ที่พักของฤทธิ์อยู่ห่างจากคนอื่นๆ จึงไม่มีใครได้ยินเสียง และต่อให้ฤทธิ์ร้องดังแค่ไหนก็ไม่มีใครได้ยิน ป้าแหวนบอกให้ฤทธิ์โทรหาได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หากปวดท้องหรือต้องการอะไรให้รีบโทรหา ป้าแหวนจะมาในทันทีไม่ต้องเกรงใจ แต่คนอย่างฤทธิ์มีหรือที่จะไม่เกรงใจ แค่มาขออาศัยอยู่ด้วยก็เกรงใจจะแย่ แล้วยังจะให้รบกวนกลางดึกอีกเขาคงไม่ทำ แม้ว่าทุกคนจะเห็นว่าเขาเป็นเหมือนเจ้านายคนหนึ่ง เพราะฤทธิ์เป็นเพื่อนของวุฒิ แต่ฤทธิ์ก็ถ่อมตัวและเกรงใจลุงสมชายกับป้าแหวนตลอด เพราะถ้าหากทุกคนไม่เอ็นดู เขาคงอยู่ที่นี่ได้อย่างลำบากใจ เช้ามาฤทธิ์เดินแทบไม่ไหว ถึงแม้ว่าจะหายปวดแล้ว แต่มันก็ยังรู้สึกระบมอยู่ ปวดไปทั้งน่องเลย เป็นแบบนี้จะไปทำอาหารให้คนงานได้ยังไง ฤทธิ์นั่งบ่นพึมพำอยู่ที่ปลายเตียง แม้ตัวเองจะเจ็บ แต่ก็ยังเป็นห่วงคนอื่น ฤทธิ์ช่างบอบบางทั้งกายและใจจริงๆ มีน้ำใจและใจดีเป็นที่สุด ฤทธิ์ลองพยายามที่จะยืน มันปวดมากจนขาสั่น แต่ฤทธิ์ก็กัดฟันทน และพยายามที่จะก้าวขาเดิน ทุกครั้งที่ทิ้งน้ำหนักลง ที่เท้า เขาจะปวดระบมที่น่องไปหมด แต่เมื่อได้เดินไปหลายๆก้าว อาการเจ็บมันก็จะค่อยๆเบาลง และเดินต่อไปได้อีกทั้งวัน แม้ว่าทุกครั้งที่เดินจะรู้สึกเจ็บบ้าง แต่มันก็จะค่อยๆลืมและหายไปเอง กว่าจะตกเย็นก็ลืมไปแล้วว่าตัวเองปวดขา นนท์ที่คอยเดินตามฤทธิ์ทั้งวัน เขาเห็นอาการของฤทธิ์และรู้ว่าฤทธิ์น่าจะเจ็บขา คงเป็นเพราะเดินจนไม่ได้หยุดพัก นนท์ได้แต่คอยเป็นห่วงและเดินตามเพื่อคอยระวังอยู่ห่างๆ เมื่อเวลาฤทธิ์ต้องการอะไร นนท์ก็จะเสนอตัวเข้าไปทันที หากฤทธิ์หิวน้ำ เขาก็จะรีบไปตักน้ำมาให้ หากฤทธิ์เดินจนเมื่อย เขาก็จะไปยกเก้าอี้มาให้นั่ง หากฤทธิ์ร้อน เขาก็จะมาพัดวีให้ เวลาที่ฤทธิ์เดินและปวดหลัง จนต้องเอามือมาดันหลังไว้ นนท์ก็จะรีบวิ่งเข้าไปประคองทันทีที่เห็น ถึงแม้ว่าจะโดนฤทธิ์ผลักออกหลายต่อหลายครั้งก็ตาม อย่างน้อยก็ยังดีที่ฤทธิ์ยอมให้เขาเดินตามมาเป็นอาทิตย์แล้ว ค่ะ แล้วก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ คู่รักคู่แค้น อี พี ที่ยี่สิบ ตอนตามตื้อเนาะ แอดเกือบจะไม่ได้มาลง อี พี นี้ให้ทุกคนแล้ว ไม่รู้มีใครรอตามบ้างหนอ มีคนถามหาลิงก์แอดอะแปะลิงก์ไว้ทุกคลิปนะคะ ลิงก์จะอยู่ใต้คลิปเนาะ ใต้คลิปที่ว่ามันจะอยู่ มันจะมีลูกศรชี้ลงให้กด ตรงที่แอดใส่ชื่อเรื่องไว้ที่ใต้คลิปเนี่ยค่ะ พอกดไปแล้วมันก็จะขึ้น ทุกการติดตามของแอดเลย แอดใส่ลิงก์ทุกอย่างเอาไว้ในนั้น ทั้งแอป นิยาย ลิดอะไร จรดา ธันวลัย ก็อยู่ในนั้นหมดเลยนะคะ TikTok ก็มี อยู่ในนั้นหมดเลยค่ะ กดที่ใต้คลิปนะคะ อ่า บางคนไม่เข้าใจเนาะ คิดว่าแอดจะแปะไว้ในคอมเมนต์ แอดไม่ได้ใส่ไว้ในคอมเมนต์นะคะ มันอยู่ที่ใต้คลิปค่ะ มีทุกลิงก์ ทั้งลิงก์ ตั้งแต่ อี พี หนึ่งเลยก็มีนะคะ ลองอ่านดูนะ แล้วรอติดตามตอนต่อไปว่าฤทธิ์กับนนท์จะเป็นยังไงต่อ สำหรับวันนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์และพบกัน อี พี ต่อไปจ้า